สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูณัฐชยาเจริญผลค่ะ ครูสอนประจำแผนกวิชาการบัญชีนะคะ วันนี้เราพบกันในส่วนของวิชาการบัญชีเบื้องต้น อ่าเรามาดูกันนะคะว่าวิชานี้ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราพบกันในหน่วยที่สอง ซึ่งหน่วยนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของกันนะคะ ก่อนที่จะลงลึกในเนื้อหารายวิชาเรามาดูว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้สำหรับหน่วยนี้ เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็หนึ่งเราต้องสามารถอธิบายและก็คำนวณเกี่ยวกับสินทรัพย์ได้นะคะสองอธิบายและคำนวณเกี่ยวกับหนี้สินได้ แล้วก็สามอธิบายและคำนวณส่วนของเจ้าของได้ อ่ะอันนี้เป็นจุดประสงค์นะคะ ส่วนสาระการเรียนรู้เราจะเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาสามเรื่องนี้นะคะ เรื่องแรกก็คือสินทรัพย์ เรื่องที่สองก็เป็นหนี้สิน แล้วก็เรื่องที่สามก็คือส่วนของเจ้าของค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาเรามาประลองความรู้พื้นฐานกันนะคะว่า หนูมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของกันแบบไหนบ้าง เราจะมาลองทดสอบย่อยๆกันเล็กน้อยนะคะอ่ะมาดูกันข้อสอบข้อแรก เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะพอครูอ่านจบหนึ่งรอบนักเรียนตัดสินใจตอบได้เลยไม่ต้องกังวลว่ามันจะ ผิดไหมหรือว่าเอ้ยฉันจะเดาถูกไหมไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่า อันนี้เราลองทดสอบก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายหน่วยเราก็จะมาดูว่าไอ้ที่เราเลือกไว้มันถูกไปกี่ข้อนะคะข้อแรกข้อใดคือสินทรัพย์กเงินสด ข รถยนต์ค คอมพิวเตอร์ ง ทุกข้อคือคำตอบ นักเรียนคิดว่าข้อใดคือสินทรัพย์ตัดสินใจเลือกและตอบได้เลยนะคะ อ่ะครูไปอย่างไวเลยนะข้อสองค่ะข้อใดไม่ใช่สินทรัพย์ข้อแรกถามว่าข้อใดคือสินทรัพย์นะคะข้อนี้ถามว่าข้อใดไม่ใช่สินทรัพย์ ข้อกอาคาร ข้อขอเงินฝากธนาคาร ข้อคอเงินกู้จากธนาคาร ข้องอดอกเบี้ยเงินฝาก ต่อเลยนะคะ ข้อสามค่ะ นายพัฒน์ซื้อรถยนต์ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท วางเงินดาวน์ ห้าหมื่น บาท นายพัฒน์มีหนี้สินกี่บาท ทวนอีกครั้งนะคะ นายพัฒน์ซื้อรถยนต์ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท วางเงินดาวน์ ห้าหมื่น บาท นายพัฒน์มีหนี้สินกี่บาท ข้อก สี่แสนห้าหมื่น บาท ข้อขอ ห้าหมื่น บาท ข้อคอ สี่แสน บาท ข้องอ ห้าแสน บาท ต่อเลยนะคะ จากข้อสาม นายพัฒน์มีสินทรัพย์กี่บาท ข้อสามเราถามเรื่องหนี้สิน แต่มาข้อสี่เราถามว่าจากโจทย์ข้อเดิมเนี่ย จากข้อสามเนี่ย นายพัฒน์มีสินทรัพย์กี่บาทนะคะ ข้อก สี่แสนห้าหมื่น บาท ข้อขอ ห้าหมื่น บาท ข้อคอ สี่แสน บาท ข้องอ ห้าแสน บาท ข้อสุดท้ายสำหรับควิซของเรานะคะ ส่วนของเจ้าของมีลักษณะเหมือนกับอะไร ส่วนของเจ้าของมีลักษณะเหมือนกับอะไรนะคะกสินทรัพย์ ขอหนี้สิน คทุน งเงินฝากธนาคาร อ่ะต่อเลยนะคะนักเรียน จบไปแล้วสำหรับการควิซนะคะ ควิซนี่ยังไม่ต้องไปตกใจอะไรมาก ถ้าหนูตอบไม่ถูกไม่ต้องกังวลนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาสาระในบทนี้กันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าหนูตั้งใจทำตั้งใจเขียน จะทำให้หนูรู้คำตอบ ห้า ข้อนั้นด้วยนะคะ มาดูเรื่องแรกกัน สินทรัพย์ สินทรัพย์หมายถึงทรัพยากรที่อยู่ในความควบคุมของกิจการนะคะ ซึ่งกิจการคาดว่าจะได้รับประโยชน์จากทรัพยากรนั้นในอนาคต อ่ะ อันนี้คือความหมายของสินทรัพย์นะคะ คราวนี้เรามาดูว่าสินทรัพย์เนี่ยมี มีอะไรบ้างที่อยู่ในหมวดของสินทรัพย์ ยกตัวอย่างเช่น เงินสด รู้จักเงินสดเนาะ เงินสดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้การค้า รถยนต์ อาคาร เครื่องใช้สำนักงาน ที่ดิน ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร ค่าความนิยม สัมปทาน เครื่องหมายการค้า ตั้งแต่ลิขสิทธิ์มาจนถึงเครื่องหมายการค้า อันนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์ที่ มันเราไม่สามารถจับต้องได้ เขาจะเรียกว่าสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน คือเราไม่สามารถจับต้องได้ แต่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริงนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของ ตัวอย่างของสินทรัพย์นะคะ สินทรัพย์เราแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือสินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง เขาสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสด หรือว่าเราสามารถขายหรือใช้หมดไปภายในระยะเวลาหนึ่งปี ยกตัวอย่างเช่น เงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้ สินค้า นักเรียนดูสังเกตนะคะว่า ตัวอย่างที่เรายกขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนสภาพคล่องคือเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ภายในระยะเวลาหนึ่งปี นะคะ สินค้านี้เราเปลี่ยนเป็นเงินสดภายในระยะเวลาหนึ่งปีถูกต้องไหมคะ คือสินค้าเนี่ยเราจะมีการขายออกทุกวัน เพราะฉะนั้นสินค้าก็จะแปรสภาพเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทุกวันนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าสินทรัพย์หมุนเวียน ประเภทที่สองก็เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ ก็คือสินทรัพย์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้โดยเร็ว หรือว่ามีอายุการใช้งานที่เกินกว่าหนึ่งปีขึ้นไปยกตัวอย่างเช่น ที่ดิน อาคาร อุปกรณ์ ลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้เป็นสินทรัพย์ เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน เพราะฉะนั้นนักเรียนแยกให้ออกนะคะ ระหว่างหมุนเวียนกับไม่หมุนเวียนข้อแตกต่างมันอยู่ที่เขาสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วไหม ถ้าเร็วคือหมุนเวียน ถ้าถ้าไม่เร็วหรือว่ามีอายุการใช้งานเกินกว่าหนึ่งปีนี่คือไม่หมุนเวียนนะคะ จบไปในส่วนของสินทรัพย์ ต่อไปเป็นเรื่องของหนี้สิน หนี้สินคืออะไร หนี้สินก็คือภาระผูกพันในปัจจุบันของกิจการนะคะ ที่ต้องจ่ายชำระคืนให้แก่บุคคลภายนอกในอนาคต เราก่อหนี้ผูกพันไว้ ซึ่งหนี้นี้เราเราจะต้องใช้คืนเขาในอนาคต นี่คือหนี้สินนะคะ แต่ถ้าหนูมียืมเงินเพื่อนมาแล้วหนูไม่คิดจะใช้คืนในอนาคตอันนี้น่าจะเรียกว่าหนี้เสีย ซึ่งเราไม่มีสอนในบทนี้นะคะอ่ะไปดูกันว่าหนี้สินของเรามีกี่ประเภทอ่ะประเภทของหนี้สินก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทคล้ายๆกับสินทรัพย์นะคะหนี้สินประเภทที่หนึ่งก็คือหนี้สินหมุนเวียน หมายถึงหนี้สินที่ถึงกำหนดชำระคืนภายในระยะเวลาสิบสองเดือน สิบสอง เดือนก็คือหนึ่งปีนะคะ และนับยังไง นับจากวันที่ในงบแสดงฐานะการเงิน เช่น เจ้าหนี้การค้า เงินเบิกเกินบัญชีธนาคาร ตั๋วเงินจ่าย อ่ะ อันนี้คือประเภทที่หนึ่งนะคะ เป็นหนี้สินหมุนเวียน ประเภทที่สองค่ะ เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน หมายถึงหนี้สินที่มีระยะเวลาในการชำระเงินนานเกินกว่าหนึ่งปี เช่น เงินกู้ยืมระยะยาว ที่เราไปกู้ธนาคารมาด้วยวงเงินเยอะๆ แล้วใช้ระยะเวลาในการคืนเงินกู้เนี่ย ใช้เวลาระยะเวลานานเกินกว่าหนึ่งปีนะคะ หรือหุ้นกู้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนเช่นกัน ตัวที่สามค่ะ ที่เราจะต้องเรียนรู้ในบทนี้ก็คือส่วนของเจ้าของ คือส่วนของเจ้าของเนี่ยจะหมายถึงส่วนได้เสียคงเหลือในสินทรัพย์ของกิจการ หลังจากหักหนี้สินทั้งสิ้นออกไปแล้วนะคะ กรรมสิทธิ์ที่เจ้าของกิจการมีในสินทรัพย์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสินทรัพย์สุทธิ ซึ่งมีวิธีการคำนวณหาสินทรัพย์สุทธิก็คือสินทรัพย์ลบด้วยหนี้สินก็จะเป็นสินทรัพย์สุทธิ สินทรัพย์สุทธิส่วนของเจ้าของคือตัวเดียวกันนะคะ ซึ่งส่วนของเจ้าของมีลักษณะคล้ายกับทุน อ่า จำมัน จำมันนี้ให้ดีนะคะ คุ้นๆไหมว่า เอ่อ ใน ในควิซของเราหรือในข้อสอบเราที่เราถามตั้งแต่ต้น ต้นชั่วโมงนะคะ มีอยู่หนึ่งข้อที่ถามว่าส่วนของเจ้าของมีลักษณะคล้ายอะไร นักเรียนทราบคำตอบแล้วเนาะ มีลักษณะคล้ายกับทุนนั่นเองนะคะ คราวนี้ในจุดประสงค์ในจุดประสงค์ของหน่วยที่สองนี้นะคะ นอกจากนักเรียนจะเรียนรู้เข้าใจแล้วหนูจะต้องคำนวณได้ มาถึงเรื่องของการคำนวณค่ะ สูตรการคำนวณหาสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของ วิธีการสูตรเราใช้สูตรเดียวเลย เราแทนค่าในสูตรนี้นะคะ ก็คือเราจะใช้สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของ สินทรัพย์ มียอดเท่าไหร่ ต้องได้เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กิจการมีสินทรัพย์ แปดแสน บาท มีหนี้สิน สองแสน บาท ถามว่ากิจการจะมีส่วนของเจ้าของกี่บาท อ่ะเรียนจำโจทย์นี้ไว้ดีๆนะคะ คิดไปพร้อมกันเลย กิจการมีสินทรัพย์ แปดแสน มีหนี้สิน สองแสน กิจการจะมีส่วนของเจ้าของกี่บาท เรามาลองแทนค่าในสูตรนะคะ สูตรของเราก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนั่นเองอ่ะเรามาลองแทนค่ากันนะคะ จากโจทย์บอกว่าเรามีสินทรัพย์ แปดแสน มีหนี้สิน สองแสน ส่วนของเจ้าของกี่บาท นักเรียนดูบรรทัด บรรทัดนี้ดีๆนะคะอ่ะบรรทัดนี้นะ เรามาลองแทนค่า แปดแสน คือสินทรัพย์ สองแสน คือหนี้สิน ส่วนที่เราไม่รู้คือส่วนของเจ้าของถูกไหมคะ ดังนั้น ส่วนของเจ้าของก็จะเท่ากับ สินทรัพย์ลบด้วยหนี้สิน ก็คือเอา แปดแสน ลบด้วย สองแสน ดังนั้นส่วนของเจ้าของเท่ากับ หกแสน บาท ถามว่าถูกต้องไหม มาลองดูค่ะ ถูกต้องไหม คำตอบนี้เป็นจริงไหม สินทรัพย์ แปดแสน เท่ากับหนี้สิน สองแสน บวกกับส่วนของเจ้าของ หกแสน สองแสน บวก หกแสน เท่ากับ แปดแสน ถูกต้องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ส่วนของเจ้าของเท่ากับ หกแสน คำตอบนี้ถูกต้องนะคะ สูตรการคำนวณสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ ตรงนี้เรียกว่าสมการบัญชี ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับสมการบัญชีเราจะเรียนรู้กันในส่วนของบทที่สาม บทที่สามจะเป็นรายละเอียดลงลึก เรื่องสมการบัญชีโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องของสมการบัญชีเนี่ยครูจะมาสอนต่อในบทที่สามบทต่อไปนะคะ สรุปวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของอะไรไปบ้าง ผู้จัดทำบัญชีต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสินทรัพย์หนี้สิน แล้วก็ส่วนของเจ้าของนะคะ เพื่อนำไปคำนวณหาข้อมูลทางบัญชีนั่นเองนะคะ แล้วสินทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่อยู่ในความควบคุมของกิจการ มีอยู่สองประเภทก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนและสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน หนี้สิน คือภาระผูกพันที่กิจการต้องชำระคืนให้บุคคลภายนอกในอนาคต แบ่งออกเป็นสองประเภทเช่นเดียวกัน ก็คือหนี้สินหมุนเวียนและหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ แล้วตัวสุดท้ายที่นักเรียนเรียนไปก็คือส่วนของเจ้าของ คือส่วนได้เสียคงเหลือในสินทรัพย์หลังจากหักหนี้สินออกแล้วนะคะ เรียกว่าสินทรัพย์สุทธิ ซึ่งมีวิธีการคำนวณก็คือนำสินทรัพย์ลบด้วยหนี้สินนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ ในส่วนของเนื้อหาในบทที่สองเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของ คราวนี้เรามาดูว่า เอ๊ะคำตอบที่ คำถามที่เราถามไปตั้งแต่ต้นชั่วโมง แล้วคำตอบที่หนูเลือกไว้ตรงกับเฉลยของเราหรือเปล่านะคะ ข้อแรกจำได้ไหมที่ครูถามไปว่าข้อใดคือสินทรัพย์ จำได้ไหมคะอ่ะคำตอบก็คือทุกข้อคือคำตอบเลยนะคะ ตั้งแต่ข้อกอไก่ขอไข่คอควายนั่นคือสินทรัพย์ทั้งหมดเลยนะคะ ข้อสองข้อใดไม่ใช่สินทรัพย์ คำตอบคือคอควายค่ะ เงินกู้จากธนาคาร เงินกู้จากธนาคารอยู่ในหมวดของ หนี้สินค่ะ ต่อไปข้อสามเริ่มคำนวณนะคะ นายพัฒซื้อรถยนต์ สี่แสนห้าหมื่น วางเงินดาวไป ห้าหมื่น นายพัฒมีหนี้สินกี่บาท คำตอบก็คือ สี่แสน บาท คำตอบคือคอควายนะคะ สี่แสน บาทคือหนี้สิน ทำไมหนี้สินถึงไม่ใช่ สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนห้าหมื่น คือราคารถยนต์ แล้ววางเงินดาวไปแล้ว ห้าหมื่น ดังนั้นเราจะต้องเอา สี่แสนห้าหมื่น ลบด้วย ห้าหมื่น ก็จะออกเป็นหนี้สินที่เราจะต้องเอ่อ ส่งให้กับทางบริษัทที่ขายรถยนต์ให้กับนายพัฒนะคะ อีก สี่แสน บาท จากข้อสามนายพัฒมีสินทรัพย์กี่บาท คำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่ค่ะ สี่แสนห้าหมื่น บาท ราคารถยนต์ รถยนต์เรียกว่าสิน อ่า เราตีว่าเป็นสินทรัพย์นะคะ รถยนต์เป็นสินทรัพย์ ส่วนข้อสุดท้ายส่วนของเจ้าของมีลักษณะเหมือนกับอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือทุน คำตอบทุกข้ออยู่ในเนื้อหาที่ครูได้บรรยายไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็ จดโน้ตไปด้วยนักเรียนจะได้คำตอบนะคะ เสร็จแล้วทั้งห้าข้อเฉลยครูเฉลยไปแล้ว ลองเอาไปเทียบกับคำตอบของนักเรียนดูนะคะว่าห้าข้อนักเรียนตอบถูกมากี่ข้อ ข้อไหนที่ตอบผิดหนูไม่ต้องเสียใจนะคะ ข้อไหนที่ตอบผิดเนี่ยถือว่าเป็นกำไรกำไรชีวิตของเราเลย มันจะทำให้เราจำ จำข้อนั้นได้ จำได้จำได้เขาเรียกว่าจำได้นาน อะไรที่มันเคยผิดพลาดมาก่อน มันจะเป็นสิ่งที่สอนให้เราจดจำเรื่องนั้นไปนานๆนะคะ เพราะฉะนั้น ตอบผิดก็ดี ตอบถูกก็ดี อยู่ที่การเรียนรู้นะคะ ห้าข้อได้กี่ข้อ ตอบถูกกี่ข้อ อันนั้นเป็นคะแนนที่จะมาวัดความรู้ของนักเรียนเองนะคะ ส่วนคะแนนเราจะไป ทดสอบเก็บคะแนนกันอีกครั้งหนึ่งตอนกลางภาคนะคะ จบไปในเรื่องของการเฉลย ข้อสอบในหน่วยที่สองนะคะ คราวนี้มาถึงในส่วนของแบบฝึกปฏิบัติ แบบฝึกปฏิบัติจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งแบบฝึกปฏิบัตินี้ครูมีให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ที่เห็นที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ให้พอสแกนเสร็จนักเรียนจะเห็นแบบฝึกปฏิบัติของครูสองข้อ ให้นักเรียนทำแบบฝึกปฏิบัติตรงนี้ลงไปในสมุด ที่สำคัญคือต้องทำทั้งสองข้อนะคะ แล้วก็พอนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายภาพแบบฝึกปฏิบัติที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งมาในห้อง Classroom หรือว่าถ้า ถ้านักเรียนถนัดส่งทางเมลก็ส่งมาที่ณัชยา สองหกศูนย์หนึ่ง แอท จีเมล ดอท คอม นะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการส่งแบบฝึกปฏิบัติ เนาะ อย่าลืมสแกนที่ คิว อาร์ code นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็คงจะต้องจบเรื่องการบรรยายของเนื้อหาในหน่วยที่สอง เรื่องสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหา หรือว่าในเรื่องของแบบฝึกปฏิบัตินี่คือช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของครูนะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด แปด สอง สาม ห้า ถ้าติดต่อทางโทรศัพท์ไม่ได้หรือโทรมาแล้วครูไม่ได้รับให้หนูแอดไลน์ครูไว้นะคะ หรือ สอบถามทางอีเมลได้นะคะ Facebook ก็ได้ ใครสะดวกช่องทางไหนติดต่อได้ทางช่องทางนั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูคงจะฝากเรื่อง วิชาการบัญชีเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันในหน่วยที่สามเรื่องของสมการบัญชีต่อไปอ่าวันนี้ครูขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ